สวัสดีครับ มาปลูกไผ่กันครับ เขาเรียกว่า ถามผู้รู้เขาบอกว่าไผ่บง ไผ่บงใหญ่ครับ ไม่มีหนามด้วยไปดูกันครับ ครับ อันนี้ไผ่ที่เราปลูกไว้ โดยบังเอิญนะครับ เมื่อก่อนทำเป็นบ่อกบกระชังกบ กระชังบกนะครับ เอาต้นไผ่กิมซุงนะครับมาปักเป็นทำเป็นกระชังบกนะครับ ปักล้อมๆไว้กลายเป็นไผ่ขึ้นเลยนะครับ ส่วนพวกนี้ไผ่ซางหม่นปลูกไผ่ซางหม่นปลูก อันนี้ก็ไผ่บงเหมือนกันนะครับ ลุงแก80กว่าแกเอามาให้3ต้นครับติดต้นหนึ่งนี่ก็สางหม่นนี่เมื่อวานนี่แกเอามาวางไว้หน้าบ้าน <laughs> ไม่เจอกัน ก็ปลูกแล้วครับ ปลูกริมบ่อเรือนพญาฟิชชิ่งปาร์คใกล้ก๊อกน้ำใกล้ต้นมะม่วงอันนี้ก็สางหม่นครับนี่ก็ต้นไหมหม่อนต้นหม่อนเลี้ยงไหมใบรับประทานได้ครับโตๆนะครับไผ่บงอันนี้ไผ่สังหม่นไผ่บงครับของอายุ80กว่ามาให้ไผ่บงใหญ่ไผ่บงยักษ์ไม่มีน้ำหน่อใหญ่กินอร่อยครับขอ